คนขอมาว่าให้ทำทัวร์นาเมนต์แอ็กแท็ก จัดให้ครับ มีหลายตัวเลยที่ part ไม่ครบ part ไม่ครบกันทั้งนั้นเลยหลายๆตัว part ครบบ้างไม่ครบบ้าง นี่อย่างเช่นยกตัวอย่างไอ้นี่เลย เป็นเรยูนิคอโนแต่ว่ามันต้องใช้เหล็กสตอมไปก่อน เพราะไม่มีเหล็กเรเป็นซัสตาร์ดัสที่เก๋มาก บางตัวก็ไม่ใช้ตูดแอ็กแท็กนะ ไม่ใช้แท็กแอ็กแท็ก อะไรเดอะแท็กแอ็กแท็ก นู่นก็เหมือนกัน part ไม่ครบเหมือนเดิม เอลดาโกพีไฮบริดวิวที่แปลกๆมาก อันนี้ก็จะเป็นเพกาซัสพีไฮบริดวิว บางตัวที่ไม่ใช่แอคแท็กบางตัวที่มันรู้สึกว่า ไม่มีความ สายเลื่อนวิ่ง แต่ผมก็ขอโทษด้วยเพราะว่า part วิ่งผมน้อยมาก แต่สายแอคแท็กอ่ะผมมีเยอะ แต่ bottom อ่ะ มีน้อย สายมันมีตัวมีเยอะ แต่ตัวที่พิเศษขึ้นมาหน่อยที่ผมจะเอามาให้ดู ที่ผม ไม่ได้เอามาออกช่องเลย นี่ สองตัวนี้ เปกาซัสโกลเด้นสีทองกับ มิเทออดาโก สีแดง จริงๆ part ไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ อันนี้ผมหา part มาทำ มา ก็ไปเริ่มกันเลย มันเยอะแค่ไหนคิดดู ผมต้องเอาไปไว้ข้างๆอ่ะ น่าจะต้องแบ่งเป็น2 part นะครับวันนี้ โอเคสนามมาละ มา เราจะมาลองเล่นกัน เอาคู่แรกเอาตัวไหนดี ขอโทษที่มองกล้องนะครับ ผมจ้องแปลกๆมาก เอาบริสยูนิคอนโนกับเรยูนิคอนโน ละกัน สงครามแห่งยูนิคอร์นได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ไม่ต้องสืบ เรยูนิคอร์นทีเดียวตาย โอ้โห อ่ะบริสยูนิคอร์นได้เข้ารอบ เอาตัวไหนที่ไม่ได้เข้ารอบไว้ไหนดี ตัวที่ไม่ได้เข้ารอบไว้นี่ ตัวที่ได้เข้ารอบก็ ไว้นี่ โอ้ย คู่ต่อไปเป็นคู่ที่ผมสงสารนะ เนี่ย Storm Capricorn กับ มิเทออเอลดาโก สีแดง ผมว่าผมเชียร์มิเทออเอลดาโกอยู่แล้ว เอา ซะงั้นเอาใหม่ทุกคน มันแบบ ยังไม่ได้ทันทำอะไรเลยเอามีทอดาโก้ วิ่งออกสนามไปแล้ว อุ้ย มือผมโดนนี่ ผมโดนขอบชั้นวางหูเจ็บเลย มา กะว่าจะไม่ลงคลิปอีกยาวเลยแต่ว่าวันนี้ว่าง ก็มาลงให้ RK Storm Capricorn ไปตามระเบียบ ผู้ชนะคือ Metal Drago เอาคู่ไหนต่อดี งั้นเป็นคู่ที่ part ไม่ครบทั้งคู่ เนี่ย part ไม่ครบเลย บาคุชินเบลสบับเก กับสกูเรราที่ต้องใช้เหล็กสตอม โอ้สงสาร มาเราก็ลองเอาก็เอาสกูเรรานี่เหมือนจะไม่ค่อยแอคแท็กสักเท่าไหร่แต่บาคุชินเบลสบับเกนี่สิ โอ้โหโอ้โห ไม่ต้องสืบเลยสกูไลล่ายังไม่มีบทเล่นเลยสกูไลล่าคือบทน้อยมาก ก็มันใช้เหล็กสตอมเบาๆอ่ะเบ็ดหลุด บทมันน้อยอ่ะ ผู้ชนะก็คือบาคุชินเบลสบับเกต่อไปคู่นี้วัดใจมาก แกเล็กซี่เปกัสซัสกับสกูแคปิคอนโอ้โห คู่แห่งความวัดใจมาวัด ใจกันหน่อย อุ้ยโหสกรูแคปิคอนไปทันที <laughs> มา แกเล็กซี่เปกัสซัสก็ชนะไป ถ้า ตัวที่ชอบมีบทน้อยก็อย่าน้อยใจเพราะว่า มันก็ต้องตามกฎนะ ต่อไปคู่นี้ในการ์ตูนไม่ค่อยมีบท ร็อกเรียนเฟสฮันเตอร์ กับ Storm Aquario ร็อกเรียนเฟสฮันเตอร์นี่เหมือนจะเป็นแบบ ยังไงอะ มันเหมือน สาย balance อะแต่ตอนที่ผมใส่แอคแท็กไทอะมันจะเหมือนสายแอคแท็กมากแต่นี่มันต้องใส่กุดชาร์ป จำเป็นนะ ก้นแอคแท็กไปไหนหมดไม่รู้ เป็นไงผมเชียร์ Storm Aquario แล้วกัน อ้าวผมเชียร์ตัวไหนแพ้เลย Storm Aquario แพ้ไปแล้ว Rock Leon ไป ต่อไปคือตัวนี้ผมสงสารมากเพกาซัสเพียบิดวิว part ไม่ครบกับ วิงเพกาซัส โอ้โห เอาเข้าไปวัดใจ ผมเชียร์ สตอมเปกัสซัสไม่ใช่ดิเปกัสซัสพีไอบิดวิว อ้าวสั่งงั้นเปกัสซัสพีไอบิดวิว โยกแล้วเรียบร้อยเปกัสซัสพีไอบิดวิว ไปซะแล้วไม่ มามันต้องคู่มันๆหน่อย มีเทออดาโก้กับแกล็กซี่เปกัสซัสโกลเด้น ผมชอบคู่แบบนี้แหละ ผมชอบแบบนี้ ผมชอบแอคแท็กไทแบบนี้แหละ สู้กัน มันดิ ว่าแต่มิเทออดาโก้พี่จะหมุนไปไหนเนี่ย อุ้ย มิเทออดาโก้ ไม่ไหวแล้วมิเทออดาโก้สายแล้ว อาฮือมิเทออดาโก้ ไปซะแล้ว ต่อไปศึกแห่งเอลดราโก้อีกรอบ ไม่ใช่ดิศึกแห่งเอลดราโก้นี่ของจริง นี่ Lightning เอลดราโก้กับ เอลดราโก้ Destructor Go Destructor Destructor Go Arm ผมเชียร์เอลดราโก้ Destructor Go Arm ผมชอบพี่แอคแท็กแบบนี้แหละ มันจริงๆสายแอคแท็กเลย เอา เรียบร้อยในทันทีเอลดา Lightning เอลดาโก้ น่าจะต้องหลาย part หน่อยวันนี้ น่าต้องเยอะหน่อย หลาย part เลยแหละ น่าต้องทำหลายวิดีโอหน่อย หลาย EP หน่อย อันนี้ก็เป็น โอเมก้าดากอนิส part ไม่ครบ กับแฟรงค์เลออนเบอร์นิ่งคอ ผมเชียร์ ลูกรักผมอยู่แล้ว แฟรงค์เลออน โอเมก้าดากอนิสแป๊บเดียวมันก็ไปแล้ว นั่นแหละว่าแล้ว ก็ชนะอยู่ดีเลออนเนี่ย ต่อไป part ไม่ครบทั้งคู่เลย ซีโร่จี เพกาซัส ซามูไรเพกาซัสซีโร่จี part ไม่ครบ เบิร์นไพซิส part ไม่ครบ <laughs> แปลกๆไป ไปไปไปเถอะ ผมเชียร์เปกาซัส เหมือนจะเห็นผลละ ไม่นะเบิร์นไพซิส ไปแล้วเพกาซัสชนะอยู่ดี ต่อไปร็อกเรีออนของเด็กเพื่อนเคนตะ แล้วก็กาปิตี้เพอร์ซิอุสแอคแท็ก ผมเชียร์ กาปิตี้เพอร์ซิอุส ไม่ใช่ล็อกเรีออนนี่ ล็อกวูฟของเพื่อนอะ ของเพื่อนเคนตะ ทำไมกาวิตี้เพอร์ซิอุสผมไปงั้นน่ะ อย่าดิกาวิตี้เพอร์ซิอุสโอ้ไม่ วิลลี่ไทเบอร์ของเราเอ้ยกาวิตี้เพอร์ซิอุส วิลลี่ไทเบอร์เลยกาวิตี้เพอร์ซิอุสของเราแพ้เด็กไปแล้ว ต่อไปสีพิเศษ บิ๊กแบงเวอร์ซัสสีพิเศษกับเอลดาโกดิสทรัคเตอร์ โอ้โห ดุดันไม่เกรงใจใครคู่นี้ เอลดาโกอย่าพังนะ มีตัวเดียวนะ เอลดาโกดิสทรัคเตอร์เนี่ยบิ๊กแบงเปกัสซัสนี่พอหาซื้อง่ายอยู่ เอลดาโกนี่ไม่ถึงจะเป็นของเก๊แต่ก็หายากอยู่ โอ้เอลดาโกอย่าไป อย่าพึ่งเอลดาโก Final Swipe ทำงาน แต่บิ๊กแบงเปกัสซัสตัวนี้ไม่มี Final Drive เรียบร้อย เอาเอลดาโกไปแล้ว ต่อไปสตอมน้ำพันคอสหรือสตอมวูฟ โอ้โห สายแอคแท็กเลย แล้วก็ เอลดาโกพีไฮบริดวิว อย่าหาว่าผมรังแกพีไฮบริดวิวนะ ผมไม่ได้รังแก เอ้า ไปไหนวะนะ เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่
ไปดูสองสาวกันหน่อยครับ ฝ่ายแดงก็คือข้าวสวยกอขอเสื้อครับ ลูกศิษย์ของเจ๊ปูนะครับก็มาอยู่ในเวทีครับ ปี เตอร์จากกรุงเทพมหานคร104ครับเจ้าของจุดสูง105
ไป
เพชร40,000
เออ
104 ปอนด์ จากนครศรีธรรมราช รายนี้ไม่ธรรมดา
เอา ใครจะอยู่ ใครจะไป ผมว่า Storm Wolf Storm Wolf ชนะ ต่อไป Mercury Anubis กับ Big Bang Pegasus ธรรมดา มา ลุย
ถือว่าเก่งทั้งคู่
Big Bang Pegasus
จะเป็นอย่างไร แต่แน่ๆต้องชื่นชมครับทั้งสองสาว
Mercury Anubis ยาวๆไป เอาไม่ยาวแล้ว เอาอุ้ย ไปซะแล้ว ต่อไปบิ๊กแบงเป็นซัดแบบพิเศษ <laughs> พิเศษอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็
เดี๋ยวคงจะเป็นพี่เอสนะครับ
มันจริงๆมันต้องเป็นฮีลีออนไปของเบนเคตัวแรก แต่ว่า ผมไม่มี <laughs> ไม่มีชิ้นฮีทผมขอเปลี่ยนเป็นล็อก
ก็มาดูน้องสาวน้อง
แล้วก็บิ๊กแบงเป็นซัดสีพิเศษที่ไม่มีไฟนอลได
แน่นอนครับต้องขอบคุณ ผู้ให้การสนับสนุน
บิ๊กแบงเป็นซัดตัวนี้จะแพ้ให้เด็กหรือไม่ หรือจะชนะเด็ก
ติดกันเลยนะครับรั้วเดียวกันครับการกีฬาแห่งประเทศไทยก็นู่นครับอยู่ที่หัวหมาก พัฒนากีฬาก็ดรสุปราณีนะครับแล้วก็
เอากระดิ่งเอา เรียบร้อย คู่สุดท้ายของ EP นี้ โอ้ย สตอมเปกาซัสสตาร์ดัสกับสตอมเปกาซัสธรรมดา
วันไหนนัดไหน
ผมเชียร์สตอมเปกาซัสธรรมดา
เป็นโอกาสที่ดีนะพี่ยกว่านะเพราะว่าเป็นการต่อ
สตอมเปกาซัสเกี่ยวกาด เอา ไปแล้ว ก็จบไปแล้วนะกับทัวร์นาเมนต์แรก ก็ไอ้พวกที่ มันแพ้ก็ ไอ้พวกนี้
โปรโมเตอร์ชื่อดังครับ
เอา อ๋อ ไอ้พวกนี้ที่มันแพ้ มาก็นั่นแหละ ผมจะเก็บ ส่วนพวกที่ ชนะ ได้อยู่ต่อไป bye bye ผมอาจจะไม่ค่อยลงคลิปถี่เหมือนสมัยก่อนนะ
นี่คือที่มาที่ไปนะครับ
อันนี้ผมมาลงให้เพราะว่าเขาขอมา ผมไปละ
นี่ครับ